สวัสดีนักเรียนม หนึ่ง ทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ในบทที่หนึ่ง หัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อความคาดการณ์ค่ะ เรามาดูกันเลยว่าข้อความคาดการณ์เนี่ยคืออะไร เขาบอกว่าข้อความคาดการณ์นะคะ ก็คือกระบวนการที่ใช้สังเกตหรือการทดลองหลายๆครั้ง และรวบรวมข้อมูลเพื่อหาแบบรูปที่จะนำไปสู่ข้อสรุป ซึ่งเชื่อว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุด แต่ว่ายังไม่ได้พิสูจน์ว่าเป็นจริงนะคะ และถ้าต้องการยืนยันว่าข้อความคาดการณ์นั้นเป็นจริง ก็ต้องสืบเสาะค้นหาข้อมูลมาสนับสนุนให้มากพอนะคะ หรือแสดงเหตุผลที่ทำให้ยอมรับได้ว่าข้อความนั้นเป็นจริง อ่ะ ยังไง มาดูข้อแรกเลยเนาะ สถานการณ์นี้เขาบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่หนึ่งเนาะ มุกดาสังเกตเห็นว่าในช่วงโรงเรียนเปิดเทอม ครูศรีเพื่อนบ้านที่อยู่ท้ายซอยจะขับรถผ่านบ้านมุกดาไปโรงเรียนทุกเช้า ประมาณเจ็ดโมงเช้า แต่วันนี้สายแล้วมุกดายังไม่เห็นครูศรีขับรถไปโรงเรียน จึงสรุปว่าวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนหยุด อ่ะ เพราะมุกดาไม่ได้เห็นครูศรีผ่านใช่ไหมล่ะ ปกติครูศรีผ่านทุกวันแหละ แต่วันนี้คุณครูศรีไม่ได้ผ่านเนาะ มุกดาก็เลยคิดว่าวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนหยุด อ่า ตัวสีแดงนี่ก็คือข้อความคาดการณ์เนาะ มุกดาคาดการณ์ไว้ว่าวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนหยุด ถ้ามุกดาอยากทราบว่าข้อความคาดการณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเนี่ย มุกดาก็ต้องทำยังไงเอ่ย ต้องหาข้อมูลจากคุณครูศรีนะคะ ถ้าคุณครูศรีบอกว่าวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนหยุด ก็แปลว่าข้อความคาดการณ์ของมุกดาเป็นจริงนะคะ แต่ว่าถ้าครูศรีบอกว่าวันนี้โรงเรียนไม่ได้หยุด คุณครูแค่ไม่สบายนะคะ ข้อความคาดการณ์ของมุกดาก็ไม่เป็นจริงนะคะ ต่อมาเป็นกิจกรรมช่วยกันคิดเนาะ เขาบอกว่าต้นและเตยขับรถไปตามถนนรังสิตนครนายก พบว่าตลอดเส้นทางมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือหลายร้านที่เขายังไม่เคยลองรับประทานนะคะ ต้นก็บอกว่าเตยเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันเถอะ เตยก็บอกเอาสิ แล้วร้านไหนล่ะที่อร่อย ต้นก็บอกเอาร้านนั้นไหมล่ะ มีรถจอดหลายคันเลย เตยก็บอกว่าคนกินแน่นร้านด้วย ต้นก็งั้นเลือกร้านนี้แหละนะ เตยก็ตอบตกลง อ่ะ ข้อนี้เขาถามว่าต้นและเตยมีเหตุผลอย่างไรจึงเลือกรับประทานก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นจงอธิบาย ทำไมเอ่ย ทำไมต้นและเตยถึงเลือกรับประทานร้านนี้ ให้เราอธิบาย อ่ะ ทำไมเอ่ย สำหรับครูเนาะ ครูคิดว่า ต้นและเตยอะเลือกรับประทานร้านนี้เพราะเห็นว่ามีรถจอดหลายคัน น่าจะมีคนแน่นร้าน เพราะเขาทำอร่อยนะคะ ร้านที่เขาทำอร่อยเนี่ยก็จะมีลูกค้าแน่นร้านเลยทำให้มีรถจอดอยู่หน้าร้านหน้าร้านเนี่ยหลายคัน อ่ะนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่เราคิดหรือว่าข้อความคาดการณ์ที่เราคิดไว้เนี่ยว่าร้านนี้อร่อยเนี่ย เราต้องทำยังไงเอ่ย ต้องพิสูจน์ด้วยการเข้าไปรับประทานดูอ่าถ้าเรากินแล้วร้านนี้มันอร่อยจริงๆอ่ะก็แปลว่าข้อความคาดการณ์ของเรานั้นเป็นจริง แต่ถ้าเราไปกินแล้วไม่อร่อยก็แปลว่าข้อความคาดการณ์ของเรานั้นไม่เป็นจริง นั่นเองนะคะ อ่ะมาดูแบบฝึกหัดกันเลยเนาะตัวอย่างข้อแรก เขาบอกว่าให้สังเกตแบบรูปแล้วก็ค้นหาความสัมพันธ์ของจำนวนและเขียนข้อความคาดการณ์ในช่องว่างแต่ละข้อให้สมบูรณ์ อ่ะเรามาดูข้อความคาดการณ์ของข้อนี้เขาบอกว่ายังไงเอ่ย เขาบอกว่าผลบวกของจำนวนคี่สองจำนวนเป็นจำนวนจุดๆๆจำนวนคี่สองจำนวนเนาะก็แปลว่าจำนวนข้างหน้าตรงนี้และจำนวนข้างหลังตรงนี้เป็นคี่บวกกันแล้วจะได้จำนวน อะไรเอ่ยอ่ะเรามาดูอันแต่ละข้อทีละข้อเลยเนาะสามเป็นจำนวนคี่ห้าเป็นจำนวนคี่บวกกันได้แปดก็คือจำนวน คู่ ต่อมาสามเป็นจำนวนคี่ลบห้าเป็นจำนวนคี่บวกกันได้ลบสองซึ่งเป็นจำนวนคู่ ต่อมาลบเจ็ดเป็นจำนวนคี่ลบสิบเอ็ดเป็นจำนวนคี่ บวกออกมาได้ลบสิบแปดซึ่งเป็นจำนวน คู่อ่ะข้อนี้ เป็นแบบนี้ในทุกๆข้อเลยเนาะจำนวนคี่บวกคี่ได้คู่ คี่บวกคี่ได้คู่ คี่บวกคี่ได้คู่อ่ะเราจึงสรุปข้อความคาดการณ์ไว้ว่า ผลบวกของจำนวนคี่เนี่ยสองจำนวนเนี่ย เป็นจุดๆๆคือจำนวน คู่ นะคะอ่ะมาดูข้อต่อไปเขาบอกว่า ผลบวกของจำนวนคู่และจำนวนคี่เป็นจุดๆๆตรงนี้ค่ะเราต้องตอบว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะคะเรามาดูกันเลยแต่ละข้อลบสามเป็นจำนวนคี่หกเป็นจำนวนคู่ บวกกันแล้วได้ สามเป็นจำนวนคี่ อ่ะคี่บวกคู่ได้คี่และหนึ่งข้อข้อต่อมา สิบเอ็ดเป็นจำนวนคี่ ลบสิบแปดเป็นจำนวนคู่คำตอบที่ได้ก็คือลบเจ็ดซึ่งเป็นจำนวนคี่เนาะแบบนี้ในทุกๆข้อเลยมาสังเกตให้ในทุกข้อเลยอันนี้จำนวนคู่บวกคี่เป็นคี่ คี่บวกคู่เป็นคี่ คู่บวกคี่เป็นคี่ คู่บวกคี่เป็นคี่อ่ะให้เราสังเกตข้างหลังนี้ข้างหลังนี้เราจะสังเกตได้ว่าเป็นเลขคี่หมดเลย เนาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถสรุปได้แล้วว่าผลบวกของจำนวนคู่และจำนวนคี่เป็นจำนวน จำนวนอะไรเอ่ยจำนวน คี่นั่นเองนะคะอ่ะมาดูแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายนะคะที่ครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เขาบอกว่าผลคูณของจุดๆๆอันนี้ยาวเหลือเกินอันนี้ก็คือเราต้องตอบเองเนาะเราต้องหาความสัมพันธ์มันให้เจอนะข้างหน้าก็คือหกก็คือ ก็คือคู่หรือคี่เอ่ยจำนวนคู่นะคะแปดก็คือจำนวนคู่บวกกันแล้วได้ไอคูณกันนะคะข้อนี้คูณกันแล้วได้จำนวนคู่อ่ะคู่กับคู่ได้คู่นะคะมาดูข้อต่อไป ลบหกก็เป็นคู่สิบก็เป็นคู่ได้ ลบหกสิบก็เป็นคู่อ่ะข้อนี้ก็เหมือนกันจำนวนคู่กับจำนวนคู่ได้จำนวนคู่เรามาดูในทุกๆข้อเลยเนาะจำนวนคู่กับจำนวนคู่ได้จำนวนคู่ คู่กับคู่ได้คู่ คู่กับคู่ได้คู่คู่กับคู่ได้คู่อ่ะในข้อนี้เราสามารถสรุปได้แล้วว่าผลคูณของอะไรเอ่ยของจำนวนคู่สองจำนวนใช่ไหมพอเอามันเอามาคูณกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้คำตอบเป็นจำนวน จำนวนอะไรเอ่ยจำนวนคู่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อความคาดการณ์ก็คือผลคูณของจำนวนคู่สองจำนวนเป็นจำนวนคู่ นะคะ ค่ะสำหรับข้อความคาดการณ์ก็มีประมาณนี้เนาะก็ ครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ดูแล้วก็ฝากทำการบ้านด้วยเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ